กลับมาอยู่กับพวกเราคลิปที่2นะครับทริปสังขะโอเคเดี๋ยวที่แรกนะครับผมจะพาไปดูที่ด่านเจดีย์3องค์นะ ผมก็ยังไม่เคยไป รถพี่มีปัญหาอะไรไหมไม่มีไม่มีสบายมากครับ เว็บก็ไม่มีอะไรนะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อน้ำมันยังเหลือนะขึ้นเติมจากทองผาภูมิขึ้นมาตรงเนี้ยเหลือเยอะเลย ใช่เหลือเยอะไปครับเดินทางกัน บ๊ายบาย โอ้ทำไมยายมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบบ่าย 3 โมงแล้วนะหรืออาจจะบ่าย 3แล้วก็ได้ อากาศยังเย็นอยู่เลยอ่ะทุกคน20กว่าๆนะเนี่ย ด้านหน้าเราก็จะเป็นเมฆหมอกนะครับมีหมอกด้วย อยู่ปลายภูเขาเนาะทริปนี้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ มาใช้เป็น ELF อ่ะ ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไร EF เหรอ <laughs> เบอร์50นะเป็นสังเคราะห์100ที่ผมซื้อตอนที่เราไปเขาแด่นน่ะ นั่นแหละท้ายคลิปอะ ผมลองมาใส่ดูผมรู้สึกว่า เครื่องมันเดินเรียบขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ไหลดีขึ้นลากยาวๆได้ไม่ต้องกลัวเลย เนี่ยฝนเพิ่งตกไปแน่เลย ยังชื้นๆอยู่เลยครับ อ๋อได้ครับ มาจากกรุงเทพครับ ใช่ มาเที่ยวเจดีย์ได้ครับ นี่ครับ อันนี้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ ครับขอบคุณครับพี่ เย็นว่ะพี่ เมื่อกี้ขับอยู่หนาวเลยนะ <laughs> ก็ที่ด่านเขาแค่ตรวจ เกี่ยวเอกสารไม่มีอะไรครับถ้าไม่มีอะไรผิดไม่ต้องกลัวครับ ไปเราก็ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อากาศเย็นทุกคนเย็นเลยตอนนี้เย็นเลย ทุกคนอากาศดีมากครับ เย็นเลยอ่ะ จริงๆแล้วผมว่า ถ้านอนตอนเช้านะตื่นมาน่าจะเจอหมอกทั้งสะพานมอญทั้งสังขละตรงนั้นอ่ะ เพราะว่า ถ้าฝนตกตอนเช้าส่วนใหญ่จะมีหมอกกันนะ อากาศดีคุ้มมากครับที่มา ตอนนี้ผมเติมไป135 บาทเนาะ ในถังสำรอง50 บาทก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะ อีก5 โลครับถึงแล้ว ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ภูเขาข้างหน้าสวยมากดูดิทุกคน นั่นน่ะเห็นปะ สูงใหญ่มากมีหมอกเลยตรงนั้นอ่ะ ฝั่งนั้นน่าจะพม่าแหละ เพราะของเรารู้สึกจะสุดแค่ตรงนี้แหละ วิวแบบสุดยอดสุดยอดจริง แล้วเจดีย์3องค์อยู่ตรงไหนนะ <laughs> โอ้น้อง น้องเข้าหน่อยน้อง สวยมาก คือโชคดีเรามาวันที่แบบฝนตกเราไม่มีแดดเลยอะ เดี๋ยวนะเราเจดีย์3องค์อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง ถึงแล้ว ถึงแล้ว400 กว่าโลครับท่านผู้ชมที่เราขับมานะเกือบ400 400ป่ะ ประมาณ400 โลครับที่เราขับมานะ ตอนนี้เขาก็ยังปิดด่านอยู่นะไม่สามารถเข้าได้ ข้ามไปก็พม่าแล้วพี่ <laughs> ใช่ โอ้ยโอ้ย ยกสูงมากเลยนี่ <laughs> สุดยอดถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว สุดแดนสยามนะข้ามไปฝั่งนู้นน่าจะเป็นพม่าแล้ว ขอจอดพักแป๊บนึงนะฮะ ถึงแล้วครับเจดีย์3องค์ นี่เป็นไงเป็นไง
หน้าลอยกันเลยทีเดียว
หน้าลอยเลยหนักหลัง
ใช่
เละกันทุกคันนะครับไม่ต้องล้างรถมานะถ้ามาที่เนี่ย <laughs> ขี่รถเล่นนะ one day trip นะบอกก่อนย้ำนะว่า one day trip <laughs> เมื่อกี้ผมเจอจุดเล่นน้ำที่นึงครับน่าสนใจมากคือจุดอะไรนะ แม่น้ำซองกาเลียนะครับก็คืออยู่ทางระหว่าง ทางอะไรปั๊มปตท.กับที่มาทางเนี้ย แล้วมันจะมีที่เหมือนแคร่ครับ กลางน้ำให้นั่งกินข้าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปนั่งพักกินข้าวตรงนั้นแล้วก็ อาจจะเล่นน้ำนะครับถ้าไม่หนาวนะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ขับมาหนาวมากเลยใครมาถึงสังขะก็อยากให้มาถึงนี่นะครับเพราะว่ามันคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คสวยงามเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ตรงแม่น้ำซองกาเลียนะครับที่มันมีที่นั่งกินข้าวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะแต่เมื่อกี้ที่ผ่านมาผมเห็นแล้วฟินแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะเพราะหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไป เดินทางประมาณ10 นาที ฝนตกฝนตก
ถึงแล้วทุกคนตรงนี้คือจุดเล่นน้ำแม่น้ำซองกาเลียนะครับคือแบบเฮ้ย เจ๋งอ่ะดูดิทุกคนมีแบบมีแคร่ให้นั่งทานข้าวอะไรด้วยนะก็สามารถสั่งได้ตามร้านพวกนี้เลย คือแบบเฮ้ยชอบอ่ะชอบดูดิเด็กๆเล่นน้ำน้ำไม่ลึกนะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกด้วยทุกคน ชอบมากชอบมาก นี่เป็นไงเป็นไง น้ำก็ใสนะจ๊ะ คือน้ำเนี้ยจะไหลไปลงเขื่อนซึ่งต้นน้ำน่าจะเข้าไปข้างในนะแต่ผมไม่รู้ว่าเข้าไปตรงไหน เดี๋ยวพาไปถ่ายรอบๆ ดูครับทุกคนดูครับคือแบบ ฟินมากฟินบอกเลยว่าฟินมากเล่นน้ำได้นะตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้ผมสั่งคอหมูย่างกับข้าวเหนียวไปละ เดี๋ยวเขามาส่ง คือใครอยากได้อารมณ์แบบ feel ป่ามีลำธารแล้วก็นั่งริมธารเนี่ย มาได้ครับตรงแม่น้ำซองกาเลียนะครับเลยสังขะขึ้นมานิดนึงนะ ได้บรรยากาศอย่างนี้เลย ไงทุกคน กินไหมกินไหมข้าวหมูย่าง มีน้ำตกแล้วนี่น้ำตก <laughs> ก็มีข้าวเหนียว
ตกไม่มีน้ำแห้งมาแล้ว
น้ำแห้งน้ำแห้ง <laughs> วิวดีครับวิวดีเดี๋ยวเราจะรีบทานนะครับแล้วก็เราจะไปที่สุดท้ายคือสังขะเนาะเอ้ยสะพานมอญ เข้าไปถ่ายสะพานมอญแป๊บนึงแล้วก็ ตีรถกลับเลยเดี๋ยวก่อนจะไปสะพานมอญนะครับผมจะเติมน้ำมันกันก่อนนะแล้วก็จะได้ยิงยาวตรงไปทองผาภูมิเลย ไปทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ สะพานมอญกันนะครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเนาะแล้วก็ตีรถเข้ากรุงเทพกันเดี๋ยวตอนนี้มันจะ5 โมงละ ไปต้องรีบไป One day trip ของเราก็สั้นๆนะครับแต่ขับรถยาวๆ <laughs> ไปทุกคนไปไปไป เฮ้ยพี่ระวัง <laughs> ไม่เอาพี่ล้มรอบแรกก็พอแล้ว เอาเต็มถังเลยครับ เอา60แล้วกันครับ ถังที่3 60 บาทนะครับ 2.5 ลิตร
โอเคครับทุกคนเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเนาะเราจะไปที่สะพานมอญแป๊บนึงนะแล้วก็ ไปถ่ายรูปอีกสักแป๊บนึง ชมสะพานมอญแล้วก็ เดินทางกลับกันนะ จริงๆแล้วถังสำรองไม่ต้องเอามาก็ได้นะยังไงก็พอนะจ๊ะถ้าจะมาสังขละกันคือถ้าเราจะมาจากเมืองกาญใช่ไหมก็ให้เติมที่เมืองกาญให้เต็ม พอเติมที่เมืองกาญใช่ไหมขี่มาถึงทองผาภูมิได้เลยแล้วก็เติมที่ทองผาภูมิแล้วก็ขึ้นมาถึงนี่ได้เลยที่นี่มีปั๊มนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวหมด วันนี้อากาศเย็นครับทั้งวันเลยดูดิมีหมอกนิดๆนะไม่ถึงกับหนา ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าครับถึงจะหนา อันนู้นก็คือทางกลับนะครับเราต้องกลับทางนู้น2 กิโล2 กิโลมีเมฆมีหมอกสวยครับท่านผู้ชมฟินมาก เดี๋ยวลองมาสะพานมอญฝั่งนี้ดู จำซอยไม่ได้ว่าลงตรงไหน โอ้ทุกคนฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองลงตรงสามประสบก่อนนะ คือขี้เกียจข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องตีรถกลับละเดี๋ยวมันจะดึกเกินไป ก็มอไซค์เขาให้ลงทางนี้นะ โอ้ยน้อง นี่เป็นไงเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม ทุกคนสวยมากทุกคน สวยเลยสวย นี่ลงมาถึงเลยจ้าทุกคนเพิ่งเคยมาจริง เพิ่งรู้ว่าลงมาตรงนี้ได้ นี่อันนี้ถึงแล้ว น้องบอกให้จอดตรงนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่สะพานมอญเนาะ เขาบอกว่าตอนเช้ามีหมอกนะ
ทุกคนดูสะพานมอญดิฝนปล่อยๆเหมือนรอบที่แล้วเลย แต่น้ำแห้งลงไปเยอะมากเลย ปกติน้ำไม่แห้งขนาดนี้นะเนี่ยอันนั้นคือสะพานซองกาเลียนะก็น้ำที่เราเล่นก็ไหลลงมาที่นี่แหละ เห็นไหมยอดเขามีหมอกเลย วันนี้ก็คงเป็นที่สุดท้ายแล้วครับที่เราจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ one day trip โหดอีกแล้ว <laughs> เที่ยวแบบ one day trip โหดโหดโหดทั้งนั้นเลยช่วงนี้ <laughs> รอบที่เรามารอบนั้น น้ำขึ้นมาอยู่แถวนี้เลยนะ วิวดีครับวิวดีบอกเลยใครมาแล้วจะหลงรักแน่นอนน้องเขาบอกว่าตอนเช้านะครับก็มีหมอกแน่นอน หมอกคลุมตรงนี้แน่นอนเพราะว่าคือฝนมันตกอย่างเงี้ยยังไงก็เจอหมอก สุดท้ายก็อยากให้มาด้วยตัวเองเนาะมันถึงจะแบบรู้ว่า ความใกล้ชิดธรรมชาติเป็นยังไงเนาะ นี่แหละทุกคน แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วเห็นธรรมชาติอะไรเงี้ย ขี่รถก็มีความสุขมาเห็นสถานที่แล้วมันก็หายเหนื่อยอ่ะ เอาจริงๆทริปนี้ไม่เหนื่อยนะมันมีความสุขอ่ะ แดดก็ไม่ร้อนด้วยวันเนี้ยแล้วแบบฝนปล่อยๆอย่างเงี้ยผมโอเคเลยอ่ะชอบ รักเลยรักเลยยังไงก็ติดตามเราต่อไปนะครับกับของพี่บอลด้วยพี่บอลเขา มาทำเกี่ยวกับ CT 125 นะครับ Easy Go นะครับ ลองไปดูได้นะครับเป็น CT 125 คันแรกที่ล้ม <laughs> ไฟแตกเลยจ้ะ แต่คลิปหน้าเราจะเดินทางกลับจากที่นี่ไปสู่กรุงเทพกันนะครับเดี๋ยวมาดูเส้นทางกันว่ากลางคืนจะเป็นยังไงนะจะต่างกลางวันไหมเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงเนาะ ก็ฝากบรรยากาศที่นี่นะครับสวยๆงามๆไปด้วย ฝนพรำ